ตอนนี้ขบวน แห่กฐินนะครับ จากบ้านสังแป้นไปทอดถวายที่ วัดป่ามงคลธรรมวาสเริ่มออกจากหมู่บ้านสังแป้นแล้วครับ ตามเส้นทางไปวัดป่านะครับ ผ่านนำทีมโดย ผู้อาวุโสครับ เพิ่นกวาดถนนกวาดสิ่งบ่ดีออกไปนะครับ เอาสิ่งให้ดีเข้ามาทางก็สะอาดสะอ้าน นะครับ กำลังไปเลยครับ
สวัสดีครับอาจารย์มือนี่มือบุญครับ
ครับผม โอ้มาญาติพี่น้องมาหลายครับ ตอนนี้ขบวนปัจจัยครับ ทางเจ้าภาพเพิ่นครับ นั่นแม่น้อยครับ และคุณพัด จากกรุงเทพครับครับครับผม อ๋อขบวนปัจจัยต่างๆครับ ครับมีแต่ลูกแต่หลานครับ นี่แหละครับแห่กฐินครับ ไปทอดถวายที่ วัดป่ามงคลธรรมวาสนะครับเพราะน่ายิ้มแน่ยิ้มแน่แห่กับยิ้มน้ำ จิตใจสดใส แดดกับฮ้อนพอดี ติดตามด้วยขบวนฟ้อนนะครับ จากกลุ่มแม่บ้าน โอ้ย อันนี้ก็คณะเก่าครับต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ครับงามมันเนี่ย ครับนี่เลย อ๋อเอา เมื่อนี้มาในสุดสีชมพูครับ อันนี้คนสูงกว่าหมู่ข้างหลังนะ อยู่ เอาสมัยลุยลุยปิดท้ายขบวนอสม ต่อมาขบวนผู้สูงวัยครับ นำโดยแม่หวาครับ และคณะครับ คณะผู้สูงวัยครับ ให้คนหนุ่มไปก่อนนะสูงวัยครับในไปด้วยมาด ที่เข้มนะครับ ที่สมบูรณ์แบบครับ โอ้ โอ้แม่เอิงเอาจบเจือได้มือเด้อมือนี่เด้อเต็มที่ เอาฟอนระยะทาง1 กิโลครับ1 กิโลเมตรครับก็จะถึงวัด ครับผมโอ้ สวยงามครับ โอ้ ไงแตกน้อยเอาเต็มที่ ครับ ติดตามด้วยขบวนเจ้าภาพใหญ่จากกรุงเทพครับคุณพัฒน์คุณตั้มครับ อันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่เลยครับ สุดยอด สวัสดีครับ โอ้โหสวัสดีครับนี่คือเจ้าภาพใหญ่ครับ สุดยอดเลยครับ ติดตามด้วยเครื่องเสียงครับและขบวนรถบริวารทั้งหลายครับ พอด้วยครับเยี่ยมเยี่ยม ขบวนรถมากมายครับ นี่เครื่องอัฐบริขารต่างๆครับเป็นบริวาร โอ้ท่านที่ปรึกษาเข้าไปด้วย ครับผมโอ้ ขบวนยาวเหยียดครับ ออกจากหมู่บ้านสร้างแป้นครับ ตรงไปที่วัด
ได้ตำแหน่งใหม่คือตำแหน่งตีของ
เว้ย ตำแหน่งของนะครับ
ที่ปรึกษา
ครับรถ ขบวนครับ ไปเรื่อยๆครับ กล้วยอ้อยซอยปีครับ เต็มรถเลยครับ นี่คือบริวารครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับของประเทศไทยครับ ของหมู่บ้านของชุมชนครับ ครับผม